เพิ่นว่าขายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ซุมที่เห็นนี่ พวกไม้ด่างต่างๆที่เห็นนี่คือน้องเขยยายมองเพิ่นเฮ็ดจ้ะพี่น้อง แม้แต่กระถางปูนปั้นแบบนี้ เพิ่นเฮ็ดเองหมดเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นขายจ้ะยายมองถามเพิ่นแล้ว ต้นไม้บางส่วนเพิ่นก็เอาพันธุ์มาจากยายมอง อีกบางส่วนเพิ่นก็เอามาจากลูกสาวเพิ่น ผู้ใดมาถามหาซื้อก็ขายเบิดจ้ะยายมองถามแล้ว พิกัดบ้านป่าไม้พัฒนา ติดถนนเส้นหลังโลตัสตรงข้ามไทยยนต์เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นขายอยู่ผู้ใดถามซื้อเพิ่นก็ขายพร้อมจะกับกระถางปูนปั้น ขายเบิดจ้ะพี่น้อง น้องเขยยายมองเพิ่นเป็นนักประดิษฐ์จ้ะพี่น้อง ซุมหม้องที่ตั้งใต้หลังคานี่ยายมองสร้างไว้เด้อจ้ะ ถูกน้องเขยยึดเป็นเจ้าของเรียบร้อย แต่ก่อนที่ยายมองอยู่บ้านพ่อยายมองเนาะยายมองก็มักมานั่งนี่ยายมองมาเป็นเด็กปั๊ม มาเป็นเด็กขายน้ำมันให้น้องสาวอยู่นี่ยายมองก็เลยมาสร้าง อ่า เขาเอิ้นหยังเพิ่นเพิงยายมองก็เลยมาสร้างเพิงหมาแหงนจ้ะพี่น้อง กระถางปูนปั้นงามๆนี่น้องเขยยายมองเพิ่นเฮ็ดด้วยมือเพิ่นเองเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิโพสให้เบิ่งใกล้ๆนี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นเป็นช่างไฟฟ้าจ้ะ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเองกับมือจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้นไม้เพิ่นขยายพันธุ์ทุกอย่างเฮ็ดเองเจ้าของเบิด นี่จ้ะกระถางต่างๆเพิ่นเฮ็ดเองหมดต้นไม้มันคลุมหมดแล้วจ้ะพี่น้อง ไม้ประดับคลุมหมด นี่จ้ะพี่น้องเพิ่นปั้นเองหมดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง อาจสิแนมบ่เห็นดอกเพราะว่าต้นไม้มันคลุมหมดแล้วเรียบร้อย นกต่างๆที่เพิ่นเฮ็ดด้วยอันบักพร้าวก็เฮ็ดด้วยฝีมือเองเลยจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิเป็นบอนไซจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมาถามซื้อก็ขายเบิด พิกัดเพิ่นนี่คืออยู่บ้านป่าไม้พัฒนาตรงข้ามอิหยังตรงข้ามหยัง ตรงข้ามไทยยนต์รับซื้อสินค้าเกษตรจ้ะพี่น้อง เนี่ย เพิ่นเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆได้จ้ะพี่น้องเนี่ย ขายเบิดจ้ะกระถางต่างๆเพิ่นก็ปั้นเองจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิแพนให้เบิ่งเด้อมีทุกอย่างชวนชมเพิ่นก็เฮ็ดเองเฮ็ดให้เป็นโขดเป็นเหงาใหญ่ๆนี่จ้ะพี่น้อง อันใดที่เขาเอาถิ่มพวกเศษไม้เศษหยังหรือกาบบักพร้าวนี่เราเก็บมาสร้างมูลค่าได้เบิดจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง จากช่างไฟฟ้า เราเฮ็ดบอนไซเฮ็ดชวนชมเป็นโขดเป็นเหงางามแรง